教えて教えてよその仕組みを。
โอเคนะทุกคน มา BlockmanGo ไอ้น้อง เชิบ โอเค คือมีหลายคนอยากให้ผมเล่น BlockmanGo นะครับ ก็กลับมาเล่นแล้วนะครับ BlockmanGo เออแค่นี้แหละนะครับ โอเค มา เฮ้ย เดี๋ยว อืม ไม่ได้เล่นนานลืมเลย ตุ๊กตาต้องวางก่อน อืม ฟาร์มของ โอเค <coughs> ก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปลองดูตรงกลางก็กำลังนัวกันอยู่นะไป ร่วมวงกับเขาหน่อยนะเออ นี่ อ้าวอันนี้ทีมเราอะโอเคเราต้องตีสีแดงนะ เฮียแม่งก็ เนียนจัดเลย ไหนดูดิสีแดงไปไหนแล้ววะ เชียนี่ อืมตีไว้ ไอ้น้อง โดนกู burst damage ไม่ไง โดนกู burst damage เข้าไป เจี๊ย ไปไหนแล้ววะ อ่ะลงมา โอ้ย เอามันเพื่อนเอามัน อื้อ ลืมปรับเป็นปุ่มอันนี้เลยวะ ขอปรับแป๊บ โอเคมาละ มา ไปเยี่ยมชมเพื่อนบ้านเรากันดีกว่านะครับ เชี่ยชนะแล้วหรือวะว่ายัง <coughs> เสียงผมมันจะแปลกๆหน่อยนะว่า กูเป็นหวัดนิดหน่อยนะทุกคนไม่ฮิตเลยไอ้ ไป ก็มีคนกันสู้กันอยู่นะครับก็ จะเข้าไปทำการลอยเตียง ได้หรือเปล่าโอเคเพื่อนจัดการเลยกูปิดทางให้ อืมไอ้น้อง ห้าม ห้าม พี วี พี กันในจุดไหม ไปไหนแล้ววะ มานี่ โอเค โอ้แหลกแหลกแหลก โอเคนะครับ อืม พูดเยอะไม่ได้นะครับ เออเป็นไข้อยู่นะครับเจ็บคอตายซิ ไป สีเหลืองกันต่อนะครับ ไม่ค่อยชินกับปุ่มโดนเลยไป เล่นไอ้นี่ Free Fire เยอะนะครับช่วงนี้อ่ะเออ ไม่ค่อยมีเวลามาเล่นเกมเกมรักเกมหวงอืมไอ้น้อง ไหนดูดิสีเขียวมานี่มา มา พี วี พี กันสักที โอ้ตีไม่โดนเลยว่ะเชี่ย ไม่ได้เล่นนานนะครับ อืม ตีมั่วเลยกู ได้ไหม โอ้ ที่ที่ชนะนี่ไม่ใช่อะไรนะเฮีย เอ่อ damage ดาบผมแรง อืม วิ่งก่อนแล้วกัน ชึบชึบชึบขึ้นที่สูงไงน้อง โกอะ ตัวตึง อืม กินก่อน อืม ไม่ค่อยชินกับปุ่มอันนี้เลยว่ะ โอ้ยมีคนจะตามมาเชี่ยตึงแค่ไหนกันเชียว เชิบ เชิบ เชิบโอ้ กดยิงไม่โดนปุ่มยิงเลยเฮีย สับสนระหว่างปุ่มเกมนี้กับปุ่มเกม Free Fire นะครับทุกคนไม่ใช่อะไรนัดไข่วะนะกระโดดอยู่ตรงนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปุ่มแป๊บเฮียไม่ชิน อืมมุมมองหลังด้วยเฮีย จะได้เหมือน Free Fire อืมอัพมา ความเร็วโจมตีนะครับไอ้น้อง มาไหนดูสิแค่ไหนกันเชียววะแค่ไหนกันเชียว อืมใช้ขวาใช้ขวา damage พี่มันแรงไอ้น้อง เร่งแล้วยิงเร่งแล้วยิง โอ้ ผมชอบกดตรงนี้ไอ้เหี้ยคือ ปุ่มยิงใน Free Fire ผมอยู่ตรงนี้ไงมันเลยเผลอ อืมไม่ชินมือนะครับ โอ้ยใครยิงกูวะไอ้สัตว์มานี่ดิ แค่ไหนกันเชียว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  แค่ไหนกันเชียว ไม้ stick อืมผสมนมเติร์ด ตกไปเฮีย แม่ง ตีกูอยู่นั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวปรับปุ่มก่อน เดี๋ยวลองใช้ปุ่มนี้ให้มันชินก่อนปุ่มกระโดดเนี่ยนะ แม่งกลับมาไม่ชินเฉยเลยนะครับไม่ใช่อะไร อัพของโอเค ตอนนี้โชคดีที่เพื่อนทีมเราตึงนะเออไม่งั้นกูน่าจะตายไปแล้วนะครับ โอเคมาลอง ประมือกับสีเขียวตรงกลางนี่มันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า skill การต่อสู้ของผมไอ้น้อง มานี่ skill การไล่ตามของพี่มันยังอยู่หรือเปล่า โอ้ย อืม warp กลับก็ได้ไม่ไม่ยากไม่ยากมา สู้กันต่อมา มา อืมเก็บเพชรมา มึงใครเนี่ยฮะมึงใครมึงใคร ไอสัตว์ให้รู้ให้รู้ ให้รู้ไอ้เหี้ยมานี่ อืมกูอะพี่โบ โอ้ยตกอีกแล้วอืม มานี่ดิไปไหน เหี้ย โอ้ยจะตายจะตายขอวิ่งก่อนละกัน กูโดบเลย ปรับปุ่มแป๊บ อืม กูปรับปุ่มละไอ้เหี้ยมึงเจอกูอาทิตย์เนี้ย แค่ไหนกันเชียววะไอ้เหี้ยเนี่ยฮะแค่ไหนกันเชียววะแค่ไหนกันเชียววะแค่ไหนกันเชียววะ แค่ไหนกันเชียววะแค่ไหนกันเชียววะแค่ไหนกันเชียววะ ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ แค่ไหนกันเชียว ไอ้สัตว์ <coughs> ขอแห้ง โอ้ โอ้ไม่ชินเลย โอเคไปเพื่อนสีเหลืองหน่อยไป อืม ชิวแล้วมั้งตาเนี้ยเออไม่ต้องอะไรมากแล้วนะชิวๆเลย โอเค เนี่ยกูยืนติอ่ะ โอเค นี่ไง โอ้ยเจ็บจังเลย <laughs> พาราเดอร์กูไอ้เหี้ย จบแล้ว อืมติโอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ มามาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเออวิ่งมา อืม ไม่รู้ความสามารถของ Talent พี่ซะแล้วไอ้เหี้ย damage กูไอ้เหี้ยมันโดน damage บวกเก้าเก้ากูเข้าไปไอ้เหี้ย ทั้ง rune ทั้ง talent แต่ไอ้เหี้ยผสมกัน damage แม่งอืมระดับพระกาฬมานี่ดิ อันนี้คือแบบไม่ได้ใส่ rune ดูดล้วนไงใส่ rune แบบว่า damage มาด้วยไงเออไอ้เหี้ย มึงรอดก็ถือว่าเก่งแล้วไอ้นะจริงๆมา ให้รูมเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมาไหนดูสิแค่ไหนกันเชียววะ เฮ้ยเพื่อนกูจะขุดเตียงอย่าไปยุ่งดิเออ เนี่ยกูยืนตีโง่ๆไม่ต้องซิกแซกซ้ายขวากูก็ชนะแล้วไอ้เหี้ย มึงก็ไม่ขุดเตียงสักทีเนาะ ฮะ ปล่อยให้มันตีอยู่นั่นแหละ อืม เอามามาต่อให้ก่อนนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตายโอ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย อืม ดูเพื่อนกูไอ้เหี้ย ความคิวเลย เอออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเล่นเกมนี้แล้วไม่ค่อยอยากจะเล่นต่อเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ คือคนเล่นมันน้อยอ่ะนะแล้วคือแบบเวลาขึ้นแรงมันก็ไม่ได้ของอะไรที่พิเศษด้วยอ่ะคือแบบขึ้นแรงโง่ๆอ่ะเออ นะ ก็ไม่ได้อะไรอ่ะนะครับผมผมก็เลยแบบไม่ค่อย <laughs> มีอะไรกับเกมนี้สักเท่าไหร่นะคือ Free Fire มันขึ้นแรงมันก็มีของให้ไง บางครั้งก็มีของดีมี skin อะไรดีๆแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะแต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าเกมนี้ที่แม่งแบบขึ้นแรงก็ไม่มีเหี้ยอะไรให้อ่ะเข้าใจไหม คือมันมีความเท่แหละแต่ว่า คือด้วยความที่ว่าคนเล่นเกมนี้มันน้อยไง แล้วแบบถึงแม้ขึ้นไปมันก็ไม่มีอะไรมากคือคนไทยเล่นเกมนี้มันไม่ค่อยมีแล้วไงนะครับผม ก็มีแต่ชาวต่างชาติเขาเล่นอ่ะเออ แล้วระดับกูก็คงจะไปพูดอะไรกับเขาไม่ได้นะครับผมอืม ผมไม่ค่อยแบบเข้าใจมุกชาวต่างชาติสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> เออเฮีย <coughs> ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะไม่ซื้อเข็มทิศมาสแกนไว้น้อง อยู่ตรงนั้นเด้อได้เลย โอ้ย ไหนลองดิการต่อบล็อกแบบไฮบริด เชี่ยกูแม่งตึงว่ะ โอ้ย ไหนวะ อยู่บนนั้นเลย โอเค ให้เพื่อนเราจัดการนะครับ กูชิวละ อืม สู้กันเอาแล้วกัน เดี๋ยวกูลงมานั่งเล่นข้างล่าง <laughs> โอเค จบนะครับ คลิปก็น่าจะครบเวลาพอดี โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไป ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกัน สวัสดีครับผม บาย